ทำให้ดวงตัวเองปังเดี๋ยวตังมันจะมาเองคุณต้องรู้เทคนิคนี้นะคะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณนะคะมีสภาวะอารมณ์และความรู้สึกของคุณด้านดีด้านบวกเยอะกว่าด้านลบเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีสภาวะอารมณ์ของคุณด้านบวกมากกว่าด้านลบนั่นหมายความว่าดวงคุณกำลังจะเคลื่อนดวงคุณกำลังจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีสภาวะอารมณ์ของเราด้านบวกมากกว่าด้านลบนั่นหมายความว่าดวงเรากำลังจะดีขึ้นเคลื่อนไปในทางที่ดีขึ้นแต่ถ้าวันนี้ค่ะเรามีสภาวะอารมณ์ลบร้องไห้เสียใจอารมณ์ทุกทุกทรมานทุกอย่างมากกว่าบวกนั่นหมายความว่าดวงเรากำลังจะตกค่ะ ถ้าคุณต้องการดวงขึ้นคุณต้องรักษาระดับอารมณ์เช็คกันที่อารมณ์และความรู้สึกใครมาใหม่ไป search คลิป neuron เคยออกช่องสามเป็นกฎวิทยาศาสตร์นะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีปฏิกิริยาปฏิกิริยาของคุณมาจากตัวอารมณ์ only ถ้าอารมณ์ของคุณเป็นอารมณ์ติดลบมันจะจับขั้วลบด้วยกันและมันจะดึงดูดเรื่องราวลบๆเข้ามาหาคุณแต่ถ้าปฏิกิริยาของคุณหรืออารมณ์ของคุณมีด้านบวกมากกว่ามันจะจับคลื่นค่ะในสมองของเรามี neuron และแอกซอนมันจะจับกันค่ะและมันจะดึงดูดเหตุการณ์สถานการณ์นั้นให้เกิดขึ้น เอ็น แอล พี ลองไป search หาความรู้เพิ่มเติมได้นะคะ เป็นกฎนะคะที่อธิบายรายละเอียดได้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ง่ายมากครูเองค่ะมาเข้าใจเทคนิคนี้และตอบตัวเองได้ทันทีว่าทำไมตลอดชีวิตตั้งแต่เล็กจนสามสิบสามปีถึงดวงซวยถึงดวงตกเพราะครูเองอยู่ในอารมณ์ลบตลอดปีตลอดชาติ วันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ทุกไปแล้วค่ะทุกตั้งแต่อดีตชาติยันอนาคตชาติค่ะ คุณเข้าใจ moment ไหมวันหนึ่งเนี่ยเราทุกไม่รู้กี่เรื่องพูดแบบนี้นะมนุษย์สามารถคิด ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น เรื่องขอบคุณจักรวาล confirm นะฮะมนุษย์สามารถคิดวันหนึ่ง ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น เรื่อง ปิ๊บปั๊บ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 ไปไหนต่อไหนแต่อารมณ์ของมนุษย์ส่วนใหญ่ถ้าไม่ได้เรียนรู้ จะไปทางลบมากกว่าบวกถามตัวเองว่าจริงหรือไม่จริง เมื่อไหร่ก็ตามที่ระดับอารมณ์ของคุณมุ่งไปที่ประเด็นทางลบมากกว่านั่นหมายความว่าดวงคุณกำลังจะตกทุกกรณีค่ะ ยกเว้นเสียแต่ว่าคุณมีความเชื่อมางัดบางอย่างเช่นคุณมีความเชื่อลึกๆว่าคุณเป็นคนโชคดีเรื่องแฟนคุณจะมี แฟนที่ดีแต่สภาวะการเงินการงานทุกอย่างคุณแย่หมดค่ะเพราะคุณปล่อยอารมณ์ด้านอื่นแย่หมดทันไหมฮะ แต่คุณดันมีไม้บางงัด อยู่ด้านหนึ่งคือด้านคุณดันมีความเชื่อว่าคุณมีแฟนคุณโชคดีที่คุณมีแฟนดีคุณจะได้ความดีอยู่ด้านเดียว แต่อีกหกด้านของชีวิตคุณซวยหมดเลยเพราะอะไรคะเพราะคุณไม่รู้ว่าคุณไม่รู้อะไร คุณกำลังเหนี่ยวนำอารมณ์ความรู้สึกของคุณไปสู่ดินแดนที่ติดลบค่ะแต่เราไม่รู้ตัว ทันไหมดังนั้นวันนี้หนูตอบตัวเองค่ะว่าหนูรักษาอารมณ์และพลังบวกของหนูได้ อยู่ด้านไหนมากกว่ากัน ด้านดวงขึ้นหรือด้านดวงตก วันนี้อยากดวงขึ้นอยากดวงเฮงอยากดวงปังเข้าใจทักษะนี้ก่อนคุณเปลี่ยนชีวิตไม่ได้ค่ะถ้าคุณยังหงุดหงิดอยู่ไหว้พระสวดมนต์แต่นินทาชาวบ้านไหว้พระสวดมนต์ทำบุญแต่ขี้หงุดหงิด ทำไมคุณยังไม่เจริญคุณเป็นคนดีค่ะแต่คุณยังรักษาอารมณ์คุณไม่ดีดวงคุณเลยยังไม่ดีคุณลองปรับเปลี่ยนสิคะคุณเข้าวัดคุณทำบุญโอ้โหกุศลคุณปิติทั่วเรือนร่างตลอดเวลาคุณรักษาศีลทำอะไรคุณก็ดีไปหมดเลยคุณอารมณ์ดีตลอดในตั้งแต่ทำบุญจนปัจจุบันนี้คุณก็ยังอารมณ์ดีอยู่คุณได้เสวยบุญทันทีคุณได้ใช้ดวงเฮงดวงปังทันทีเงินทองไหลมาเทมาค่ะไม่มีเงินนะคะไม่มีเงินไม่มีทองอะไรที่ไม่อยากอยู่กับคนที่มีความสุขจริงป่ะ